สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักของชาวธาตุดินในครึ่งเดือนหลังของเมษายนนี้นะคะชาวธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะได้แก่ราศีมังกรค่ะพฤษภแล้วก็ราศีกันย์นะคะช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกเพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุดินนะคะที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูรูปแบบนะคะความรักความสัมพันธ์แบบคร่าวๆของชาวธาตุดิน ที่มีประเด็นปัญหากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรขอไพ่ให้ชาวธาตุดินหน่อย รูปแบบความรักความสัมพันธ์นะคะขอไพ่หน่อยนะคะ6เหรียญ5ไม้นะคะ8ดาบ แล้วก็ไพ่5ดาบ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของชาวธาตุดิน มีเรื่องความไม่เท่าเทียมในเรื่องของการเลือกปฏิบัติคนนึงก็ให้ก็ให้ตลอดคนนึงก็รับก็รับตลอดนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งนะคะแล้วก็มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ส่วนใหญ่มองเห็นถึงปัญหาอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกเหมือนคนเข้าใกล้กันไม่ได้เข้าใกล้กันทีไรมันต้อง มีเรื่องไม่สบายใจทุกทีจนทำให้มีความรู้สึกเหมือนว่ามันจำเป็นต้องห่างกันก่อนในเวลานี้นะคะห่างกันก่อนในเวลานี้ บางท่านมันไม่ใช่แค่การห่างในเรื่องของ เขาเรียกว่าไงอะบางท่านมันไม่ใช่แค่การห่างในเรื่องของระยะทางธรรมดาที่มันจะต้องกักตัวหรืออะไรแต่มันเป็นการห่างที่มีความรู้สึกว่า ถ้าอยู่ใกล้แล้วมันก็จะต้องพูดเรื่องนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นห่างก่อนดีกว่าเพราะมันไม่โอเคสำหรับคนทั้งคู่อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะไปดูกัน ขอไพ่ให้รูปแบบ ไปแล้วใช่ไหมอ่ะความรู้สึกค่ะความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะชาวธาตุดิน คุณรู้สึกยังไงกับเขา ธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขาขอไพ่หน่อยนะคะ The Star ราศีกุมนะฮะ The Lovers ราศีมิถุน6ดาบ8เหรียญ คิงดาบ แล้วก็ไพ่4เหรียญ สิ อากาศบ้านทุกคนเป็นยังไงบ้าง บ้านพี่ละอุมาก เปิดแอร์เบอร์แรงเลยค่ะ สู้เลย ร้อนมากจริงๆทุกคน ร้อนแบบร้อนเลยอะ ร้อนแบบไม่ไหวอะ อ่ะ ไปดูกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณคะชาวธาตุดิน คนคนนั้นเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ Temperance เนาะ ราศีธนู มี9ถ้วยขึ้น มีไพ่เดอะมูนนะคะ ราศีมีน 3เหรียญ บอกเลยว่า ตั้งแต่ได้ไพ่สำรับนี้มาเนี่ย พี่พูดตรงเนี้ย พี่อ่านไพ่ไปหิวไปนะเนี่ย <sighs> เมย์ ไปค่ะ ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ โอเคมาดูกัน จากที่เห็น นะ สถานการณ์ใน ความสัมพันธ์เนี่ย ตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ย คุณมีความรู้สึกเหมือนแบบ คุณรู้นะว่าคนนี้เป็นคู่คุณแน่ๆ คุณมั่นใจเลยจากอะไรหลายๆอย่างที่มันผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านสถานการณ์ดีไม่ดีในความสัมพันธ์มาคุณรู้ คุณเข้าใจ แต่คุณก็แอบมีความรู้สึกว่าบางทีอะกับความสัมพันธ์นี้ฉันขอผ่านได้หรือเปล่า เพราะฉันมีความรู้สึกว่าปัญหามันเยอะมาก คุณลองแก้ไขมาหลายต่อหลายครั้งแล้วด้วยสติ นะคะ ด้วยเอาเขาเรียกว่าไงอะ เอารักเข้าว่าก็แล้ว เอาสติเข้าว่าก็แล้ว เอาเหตุผลเข้าว่าก็แล้ว มันไม่ช่วยอะไรอะ ชาวธาตุดิน คุณรู้สึกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วคุณมีความรู้สึกว่า ถ้ากับคนคนนี้เนี่ย อาจจะต้องขอพักไว้ก่อน บางท่านบล็อกกันจริงๆทางโซเชียล บางท่านไม่ได้สนใจเลยว่า คุณรู้ไหม ถ้าคนที่รู้จักกันจริงๆเนี่ย รู้จักกันตัวเป็นๆจริงๆอะ ถ้าบล็อกกันทางโซเชียลมันหมายถึงการเลิกคบ บางท่านรู้ไง รู้แล้วสนใจไหม รู้แล้วก็ไม่สนไง เพราะมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ ถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วพัฒนากันไปยาวๆ แล้วถ้ามันจะ มีประเด็นมีปัญหาวอแววุ่นวายแบบเนี้ย คุณก็ขอผ่านน่ะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณเทียบกับสิ่งที่เขาทำอะไรหลายๆอย่างไว้กับคุณน่ะ คิงถือดาบขึ้นมาอย่างเงี้ย สถานการณ์ในความสัมพันธ์น่ะ บางทีอ่ะ คุณรู้สึกได้เลย เขามีมารยาทกับคนอื่นนะแต่เขาอาจจะไม่มีมารยาทกับคุณ อะไรหลายๆอย่างมันดูไม่โอเค นะคะชาวธาตุดินคุณรู้สึกแบบนั้นหน้าไพ่เขาเป็นยังไงนะคะ Temperance ขึ้น9ถ้วย The Moon 3เหรียญ Knight ถือไม้แล้วก็ King ถือเหรียญเขาก็ไม่ต่างกัน เขาก็แอบมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีจังหวะการห่างกันก็ดี ที่คุณห่างกับเขาไปที่คุณไม่โอเคกับเขานี่เขามองว่าคุณเอาแต่ใจตัวเองนะชาวธาตุดินไม่ได้สนอกสนใจเขาเลยว่าเขาอยากที่จะอยู่ยังไงอยากคบกันไหมนะคะ คนคนนี้อยากคุยอยากเคลียร์กับคุณนะ อยากคุยอยากเคลียร์กับคุณแต่ถามว่าพร้อมที่จะปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมพี่ก็มองว่าไม่ขนาดนั้นแต่ก็มีความกระตือรือร้นเพราะอะไรเพราะเขามีความรู้สึกว่า มันทุกข์ยังไงก็ไม่รู้ ชีวิตมันดูไม่ค่อย happy มันไม่ค่อยสดใสยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ The Moon ขึ้น บางครั้งถ้าได้พูดถ้าได้คุยถ้าได้เคลียร์อย่างน้อยๆก็จะได้รู้ว่า จบกันเพราะอะไรเลิกกันเพราะอะไรห่างกันเพราะอะไรนี่โมโหกันเพราะอะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้ทำแบบนี้ไปเพราะอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ไหนไปดูซิอันนี้มันเห็นไหมเนี่ย อ่ะชัดขึ้น เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะขอไพ่หน่อย เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะขอไพ่หน่อยค่ะ คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนชาวธาตุดิน หนึ่งดาบ The Magician พี่ว่าเขาคิดถึงคุณตอนที่แบบ มีความเก่งกาจนะคุณทำอะไรเป็นหลายอย่างมากเลยธาตุดิน คุณเป็นคนที่เรียกว่าถ้าโยนอะไรลงไปให้ก็สามารถทำได้หมดอะทุกอย่าง อะไรที่มันเป็นทักษะที่มันแตกต่างแตกแขนง คุณเรียนรู้คุณทำได้หมดจนเขามีความรู้สึกว่ามีอะไรมั่งที่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกับคนคนนี้เนี่ยเขารู้ได้เลยว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือให้ไปหยิบไปจับไปทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทั้งนั้นแหละ นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการทำครั้งแรกอะไรเงี้ยแต่ก็สามารถทำมันออกมาได้ดีเลยทีเดียว ประมาณเนี้ย ดูซิ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายเนาะทำไมเขาถึงชอบเงียบหายขอไพ่หน่อยนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายทำไมเขาถึงชอบเงียบหายคะขอไพ่หน่อยนะคะ The Devil Queen ถือถ้วย เจ็ดไม้ Hangman คนนี้เป็นคนกลัว toxic เป็นคนค่อนข้างกลัวความสัมพันธ์แบบ toxic กลัวการ commitment ด้วย กลัวว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย พอก้าวเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์จริง ๆ แล้วเปิดรับ ใครก็ตามเข้ามาในโลกของตัวเองแล้วอะ เขาจะไม่ประทับใจ เขาจะรู้สึกไม่โอเค เขาจะรับไม่ได้อีกด้านหนึ่งถึงอีกด้านหนึ่งในสิ่งที่เขาเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ แปลกจากคนอื่น เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นความจำเพาะและเป็นความชอบของเขา โดยที่เขายังไม่ทันได้รู้ว่า เอ้ย บางทีไอ้แบบเนี้ย หนึ่งใคร ๆ ก็เป็น หรือสองคนมีคนอื่นที่เป็นเหมือนเราเหมือนกันนะ ถึงแม้มันจะน้อย หรือสาม บางที คนที่รักเขาอาจจะยอมรับได้ก็ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนมีความชอบส่วนบุคคลนะ อารมณ์แบบแฟนพันธุ์แท้อะไรอย่างเงี้ย ชอบอะไรสักอย่างหนึ่ง crazy อะไรอย่างหนึ่งก็จะไปขลุกตัวอยู่ในนั้นเลย เหมือนถ้าเหมือนแบบเป็นพี่ติ๊กเราก็อาจเข้าป่าไปเลย Navigator ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย นะคะอ่ะไปดูกัน เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหมคะ ขอไพ่หน่อย เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหมคะ ดูซิ สี่ไม้เนาะ อยากรู้ถ้าเขาพูดว่าไง สี่ไม้คิงถือถ้วย อู้หู อู้หู อือหือ พูดนะ ก็พูดนะคะ ก็พูดนะ พูดด้วยความภาคภูมิใจด้วยว่าแบบ คนของเขาเนี่ยเก่งนะ เก่งนะ ให้ทำอะไรก็ทำได้ ทำได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย เห็นปุ๊บชอบเลย เป็นสเปคแน่นอน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเป้าหมายในการสร้างความสัมพันธ์แบบครอบครัวกันด้วยนะ ถึงตอนนี้จะอยู่ห่างๆกันก็เถอะ ถึงตอนนี้มันจะดูไม่ smooth ก็เถอะ แต่เขาเป็นคนขี้คุยในระดับหนึ่ง <laughs> จากไพ่ที่เห็น ถึงแม้จะดูแบบ เรื่องจริงในความสัมพันธ์อาจจะดูไม่โอเคสำหรับชาวธาตุดินในบางท่าน แต่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว คนคนนี้เขาไม่ได้พูดถึงคุณให้เสียหาย เขาพูดถึงคุณในแง่ดี และเขาบอกด้วยว่าเขาก็รักของเขานะคะ ถึงแม้มันจะมี The Chariot บางเรื่องที่ก็เข้ากันบ้างไม่เข้ากันบ้าง แต่ก็รักอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็โอเค นะ บางท่านเป็นรักต่างวัยนะคะ รักต่างวัย รักต่างเชื้อชาตินะคะ แต่เขาเชื่อว่า มันเป็นอะไรที่มันสามารถพัฒนาได้ แล้วก็คุยกันได้ คุยกันรู้เรื่องนะคะ อ่ะ ดูต่อ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ ขอไพ่หน่อยนะคะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ มีเด็กเหรียญ มีไพ่สองดาบ 7ดาบ แล้วก็10ไม้ เขาจะพยายามทำอะไรที่มันดูน้อยแต่มากอะ อาจจะแสดงออกถึงความห่วงใย อาจจะแสดงออกในโหมดของการที่แบบ ไม่ทำให้คุณรู้นะคะ ช่วยเหลืองานคุณอยู่เบื้องหลัง หรือทำอะไรที่มันเป็นการ support คุณ ทั้งที่จริงๆเนี่ย อยากจะทำต่อหน้า แต่ว่าเป็นคนฟอร์มจัดนะคะ เพราะฉะนั้นจากที่เห็นเนี่ย สิ่งที่เขาจะแสดงกับคุณก็เหมือนตามหน้าที่ ถ้าให้พูดให้คุยก็ทำไปอย่างนั้น แต่จริงๆภายในใจเนี่ย อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำนะ อยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารกับคุณอีกเยอะเลยนะคะ แต่ค่อนข้างเป็นคนที่เรียกว่า ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบมัน toxic มันเยอะแทนที่จะพูดแทนที่จะเอ่ยขึ้นมา คนคนนี้เลือกที่จะเหมือนแบบ ทำมากอะมากแต่น้อยหรือน้อยแต่มากทำอะไรที่มันค่อนข้างย้อนแย้งในตัวเองพอสมควร พี่เชื่อว่าถ้าใครในสถานการณ์นี้คุณจะเข้าใจคนของคุณนะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ 6ไม้ คุณเป็น mission นะ 6ไม้ 8ถ้วย 10เหรียญ แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบนะฮะ สถานการณ์ในเวลานี้คุณคือคนที่เขาอยากที่จะได้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์มากที่สุด เป็นคนที่มันห่างกันน่ะ เป็นคนที่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะในองค์กรเดียวกัน สถานศึกษาเดียวกัน สภาวะการเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ว่ามันมีเรื่องผิดอกผิดใจกันอยู่ในเวลานี้นะคะ ทำให้ต้องห่างกันแล้วมีความรู้สึกว่า <laughs> ต้องกลับมาคืนดีกันให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ไพ่6ไม้นะคะ ถ้ากลับมาคืนดีกันได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ก็จะดี ซากุระเบ่งบานนะคะ อ่ะ แล้วไงต่อ ไปดูซิ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหนคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหนคะ ขอไพ่หน่อย 5ดาบ คิงถือไม้ สามไม้ แล้วก็ไพ่10ดาบ หน้าไพ่เหมือนอารมณ์ประมาณว่าไม่ทะเลาะกันก็พอ ไม่ทะเลาะกันก็พอ ความรู้สึกที่เหมือนแบบถ้าในเวลานี้นะ ต่างคนต่างยังต้องพึ่งพาอาศัยในเรื่องของเนื้องาน การทำงานหรืออะไรหลายๆอย่างซึ่งกันและกันนะคะ ก็ให้มีความเป็นมืออาชีพในตรงนี้เนาะ เพราะอย่างอื่นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจ เขาก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะยังกู้กลับมาไม่ไหวจากสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำกับคุณไว้ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าฉันก็รู้ว่าคนนี้เป็นเนื้อคู่ฉันแต่ฉันขอผ่านก่อนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเกิดมาจากตัวคุณเองนะ ที่คุณมีความรู้สึกว่าแบบ ถ้าจะ toxic ขนาดนี้หนูก็ไม่ไหวอะค่ะ หนูก็เพลีย แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ขอไพ่หน่อยนะคะ 5เหรียญ Hermit Queen ดาบ แล้วก็ไพ่5ไม้ ยังลิ้นกับฟันกันอยู่นะคะ ยังอยู่ในโหมดของการที่คิดถึงกันมาก เหงามาก แต่ก็ยังแสดงออกถึงการที่บอกว่าฉันอยู่ได้ ฉันสบายดี ฉันไม่เป็นอะไร ฉันไม่มีเธอ ฉันก็อยู่ได้ ฉันแค่เหงาเหงา นะ แต่ก็ยังฟาดฟัน ก็ยังเหงาเหงา ก็อยู่กันอย่างเงี้ย ยังเป็นโหมดความสัมพันธ์ที่อยู่กันอย่างเงี้ย นะคะ แต่ถามว่าคิดถึงกันไหม คิดถึงกันค่ะ ไม่งั้นไม่ขึ้น5เหรียญหรอก มันเป็นไพ่ของความโหยหาเนาะ โหยหาการมีกันและกันนะคะ กับความสัมพันธ์นะ ดูสิ แล้วเขาอยากบอกอะไรอ่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ชาวธาตุดิน คนคนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ขอไพ่หน่อย คนคนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ขอไพ่หน่อย มีไพ่4ดาบ 4ดาบ 4ถ้วย 8ดาบ แล้วก็ไพ่ The Empress ไพ่ขึ้นมาบ่งบอกเลยว่าแบบ จังหวะการที่คุณไม่ได้สนอกสนใจเขาอะ จังหวะที่คุณปล่อยให้ความสัมพันธ์มันคาราคาซัง ปล่อยให้เรื่องราวมันบานปลาย ปล่อยให้อะไรหลายๆอย่างมันไม่พัฒนาหรือแบบมันไม่เห็นหนทางการพัฒนา ถูกเพิกเฉยก็ดีอะไรก็ดีอะ มันยิ่งทำให้ได้รู้เลยนะว่าจริงๆคุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขา ไม่ว่าจะในมิติไหนก็ตามอะ จริงๆแล้วเขามีความรู้สึกงั้น เขาก็ไม่ได้อยากที่ให้หน้าตาความสัมพันธ์มันมาลงเอยหรือมันมาพอสด้วยอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ไหนดูสิ ไพ่แนะนำ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับความสัมพันธ์นี้ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับความสัมพันธ์นี้คะ ขอไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับความสัมพันธ์นี้คะ ชาวธาตุดิน ใบนี้การไม่รู้สึกถึง การทุกข์เข้าร่วม Constancy ความถาวร Sorrow โอเค จากหน้าไพ่นะคะ ความสัมพันธ์นี้ที่มันยังมีประเด็นมีปัญหาอยู่ เพราะว่าคนคนหนึ่งยังเลือกที่จะเสียใจ ยังเลือกที่จะมองสิ่งเก่าๆ มองเรื่องราวเก่าๆ แล้วยังไม่ให้โอกาสอยู่ คนคนนี้ไม่ใช่ศัตรูนะ นะคะ คนคนนี้ไม่ใช่ศัตรูนะ อะไรหลังที่คุณระมัดระวังระแวงคนคนนี้นะคะ เขาไม่ได้มาร้ายหรอก แต่บางทีเขาเป็นคนแบบนั้น เพราะว่าไพ่ขึ้น constancy เรื่องบางเรื่องมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆ คนนี้เนื้อคู่ฉันนี่แหละ ฉันมั่นใจ บางทีจากการยอมเปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะต้องอยู่ในโหมดของการยอมรับนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้การที่ไม่ได้ถูกเข้าร่วม การที่ไม่ได้ถูกเรียนเชิญ ให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ของกันและกัน มันสร้างความเจ็บปวด นะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งอย่างยิ่งยวด ใจของคนที่รอน่ะ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนหลังของชาวธาตุดินในเดือนเมษายนนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ